ตอนนี้ตัวหมูของเราก็รวนเสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคน ออกไปรวนในน้ำเปล่านะให้สุกนะเพราะว่าตัวหมูมันมีมันแทรกอยู่นะทุกคนไม่ต้องใช้น้ำมันก็ได้นะครับเดี๋ยวเรารวนไปสักพักนึง ตัวน้ำมันมันก็จะออกมานะครับ ต่อไปผมจะใส่ตัว น้ำปลาร้านะประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะทุกคน น้ำตาลนะครับประมาณครึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ผงชูรสนะครับถ้าเกิดใครแพ้ ไม่ต้องใส่ก็ได้ครับถ้าไม่ทานไม่ต้องใส่ก็ได้ แล้วก็ตัวน้ำปลานิดนึงนะคน ต่อไปผมจะตามด้วยตัวพริกกับกระเทียมนะครับ ทุบบุบุนะครับ แล้วก็จะบีบมะนาวนะครับ วันนี้เราจะเอาแบบ ครบทุกรสชาติครับ จี๊ดจ๊าดที่นี่ทุกคน ตัวมะเขือเทศเราก็มีความเปรี้ยวอมหวานเยอะนะครับ ผมก็จะจะไม่ปรุง ความเค็มกับ เฮ้ยผมจะไม่ปรุงความหวานกับความเปรี้ยวเยอะก่อนนะครับ แล้วก็ คลุกเคล้า ให้ส่วนผสมเข้ากันนะทุกคน ถ้าเกิดเพื่อนๆใช้เป็นตัวน้ำเชื่อมมันก็จะง่ายนะมันก็จะ ละลายไวนะครับแต่วันนี้เรามีแค่ตัวน้ำตาลแล้วก็ ใช้ตัวน้ำตาลก็ได้ครับ เอาวัตถุดิบตามที่เรามีทุกคน ความเผ็ดนี่เพื่อนๆใส่ตามที่เราชอบนะครับตัวพริกจินดานี่ผมใช้ประมาณสิบเม็ดนะครับ แต่ว่าผมทุบพอบุบุพอนะทุกคนไม่ได้ทุบให้มันละเอียดมากมันก็จะไม่มีความเผ็ดเท่าไหร่นะครับแต่ก็อาจจะมีรสชาติจี๊ดจ๊าดนิดนึงครับ เดี๋ยวขออนุญาต คลุกเคล้าส่วนผสมใหญ่เข้ากันนะทุกคนอืมกลิ่นมาแล้วนะครับ ตอนนี้ส่วนผสมทุกอย่างเข้าแล้วนะทุกคน เดี๋ยวจะมาลองชิมรสชาตินิดนึงนะครับ โอ้ย พอได้นะทุกคน มีความเค็มแล้วนะครับ หวานนิดๆนะทุกคน สามรสเมนูนี้ครับ เพิ่มความเปรี้ยวอีกครับ ใส่ตัวเปลือกมะนาวไปเลยครับ ต่อไปก็จะเป็นมะเขือเทศ แล้วก็ ตัวถั่วฝักยาวนะครับผมเอามาถั่วยาวเนี่ยผมทุบบุบุพอนะทุกคน มะเขือเทศก็ หั่นชิ้น ครึ่งนึงนะครับ คุณก็จะหั่นให้เล็กกว่านี้ก็ได้นะแต่ผมจะเอาหั่นประมาณนี้นะครับ อืม กินมาทุกคนจริงๆเราเอาไปตำก็ได้นะครับแต่ตัวมะเขือเทศมันก็จะเละง่ายนะผมจะเอาชิ้นประมาณนี้ทุกคนแล้วก็คลุกเคล้าเอาอย่างนี้นะครับ ทำทานง่ายๆมีแล้วครับ รสชาตินี่ปรับเปลี่ยนตามที่เราชอบเลยนะครับ สีสันเป็นไงทุกคน อยากให้ทุกคน ได้กินครับหอมมากหอมมะนาวหอมน้ำปลาร้านะครับ เค็มนิดๆตัดเปรี้ยวนะทุกคน ทำไปครีมลายไปครับนะครับเดี๋ยวเราไปจัดที่ประจานทุกคน ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยทุกคน เป็นเมนูที่ทำง่ายมากนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่ใช้ตัวหมูสับเนี่ยใช้เป็นตัวไข่ต้มก็ได้นะครับ เราก็เอาไปไข่ไปต้มก่อนแล้วก็มาทำน้ำยำราดแบบนี้ก็ได้เหมือนกันครับแต่วันนี้ผมใช้เป็นตัวหมูสับเนี่ยเพราะว่ามันเหลืออยู่ในตู้นะครับเล็กน้อยผมก็เลยเอามา ดัดแปลงทำเมนูนี้ทานนะครับตัว มะเขือเทศเนี่ยมันก็จะมีความเปรี้ยวอมหวานเยอะนะครับ รสชาติเพื่อนๆปรุงน้ำยำที่แรกนะครับอย่าเพิ่งไปปรุงเค็มปรุงเปรี้ยวปรุงหวานเยอะนะครับ เพราะว่าเราต้องเผื่อตัว มะเขือเทศแล้วด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบจี๊ดจ๊าดนี่คือ จัดเต็มเลยนะครับเรื่องความเผ็ดนี่ ใส่ตามที่เราชอบนะครับ บางคนอาจจะชอบโรยพริกป่นด้วยได้นะครับนะครับเดี๋ยววันนี้ผมต้องขอตัวไปทานข้าวนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเราเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ